กดค้างไปเลยเดี๋ยวมันกระโดดมันเองแหละอะไรกดค้างไปเยี่ยมฮะ ดีว่ะผมว่าเล่นอย่างเงี้ยแหละง่ายดีนะ สวัสดีครับชาว BadNessGAMER ท่านอยู่กับผม gongza นะครับวันนี้ทางกันในเกม Call of Duty Modern Warfare 2 นะครับโอ้โหเรียกได้ว่าตำนานกว่าภาค 3 อีกนะครับซึ่งตอนแรกผมก็ลองไปดูอ้าวผมไม่มีเกมนี่หว่าตอนนี้ก็เลยซื้อเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งก่อนดูลืมกดไลค์กด sub กดแชร์ครับเป็นกำลังใจ gongza ด้วยนะครับผม Codashop เว็บเติมเงินสุดเจ๋งสำหรับ GAMER ทุกท่านเติมไวได้ทันใจมีโปรโมชั่นเด็ดๆโดนๆทุกๆเดือนมีเกมหลากหลายมากมายให้เลือกสรรไม่ว่าจะเป็นเกม PC หรือว่าเกมในมือถือก็สามารถเลือกเติมได้อย่างสะดวกสบายมีหลายช่องทางในการชำระเงินไม่ต้องง้อบัตรเครดิต หรือบัตรเดบิตให้ยุ่งยากหากใครสนใจใช้บริการ Codashop นะครับสามารถคลิกลิงก์ใต้ description ได้เลยนะครับผมฝากกันไว้ด้วยครับสำหรับ Codashop ครับกด play ว้าวนี่คือเลเวล1ครับคือผมไม่มีเกม <laughs> ไม่รู้นึกว่าซื้อไว้แล้วนะครับก็ลดราคาพอดีก็เลยกดซื้อมานี่คือเรายังไอ้นี่ไม่ได้นะเพราะว่า เราเลเวล0นะเห็นบอกว่าภาคนี้มีคนเล่นเยอะกว่าภาคที่ผมเล่นอะภาค3นะครับภาคนี้คนเล่นเยอะกว่านะ เจอห้องไวกว่าเยอะเลยนะครับ <laughs> ถ้าเทียบกับภาค3นี่เจอไม่ไวเท่านี้นะเจอห้องไวแล้วเปลี่ยนด่านเฉยเลยเรามีของแค่นี้ใช่ไหมโอเค team deathmatch ว้าว มาราธอนอันนี้คือเรายังเลือกอาวุธไม่ได้นะเพราะว่า โอ้แต่มันเอ้ยทำไมภาพมันดูดีกว่าภาค3เยอะเลยวะที่ผมเล่นไปอะ เอ๊ะหรือผมไม่ได้ปรับภาพไว้ชัดแน่เลยภาค3แน่เลยอะ โอเคตาย reload อึ๊บเนี่ยภาพมันดูลื่นไหลกว่าภาค3เยอะเลยอะไรวะเนี่ย ว่าผมนั้นผมไม่ได้ปรับภาพแน่ฮะโอ๊ย อ้าว
UAV online.
UAV ออนไลน์ เพื่อเราสแกนแล้ว ปืนก็ยิงไม่ยากนะผมจะโดนมุมเดิมยิงวะเนี่ย นี่มีตูนี่มีตู ตายอยู่ reload จึ๊บจึ๊บฝั่งนู้นว่ะอยู่ฝั่งข้างหน้าทางขวาครับ โดดไปมีตัวเกิดด้านซ้ายตัวหนึ่ง อุ้ยไม่ตัวหนึ่งแล้วเยอะเยอะอยู่ เข้าไปครับหนึ่งลูก เปิดไป reload โอเค ตายสวยอยู่ โอ้โหมองยากยากมาหน่อยครับไหนศัตรูครับ อ้าวแล้วที่เขายืนทำอะไรนี่ กดไปครับกดไปไม่โดนเลย reload โอเค หน้ามีตู อะ ลูกซองอย่างนี้ไม่ไหวแล้วครับเบิดไปก่อนหนึ่งลูก โอเค ระเบิดไป ปลายปลาแฟดครับ มีตัวโดนด้วย วัด ก็ยังเป็นอีกหนึ่งเกมที่ยิงกันตายโคตรไวเหมือนเดิมนะฮะ ตัวอยู่ข้างบนใช่ไหม เดี๋ยวขึ้นไป ตาย ตายโอเคสวย reload level up อีกแล้ว level up อีกแล้ว level up อีกแล้วเออฮะ มาขึ้นมาจากข้างหลัง อะ <laughs> ด้านขวาตูด้านขวาโอเค เข้าไปก่อนหนึ่งลูก นู้นมีตู reload โอเค long shot อะไรหาอะไรเพื่อนโอเคเฮ้ย UAV มาวะ
UAV recon standing by. Repeat, UAV recon.
กดเลยวะ กด 4โอเค UAV มาละ สวัสดีเพื่อนโอเคได้ AirDrop โอเค
Show us where you want.
คว้างไปข้างนอกโอเคโอ้โห โอ้โหจะ <laughs> เครื่องบินอีกแล้วเนี่ย เกมนี้เจอพวกเครื่องบินนี่หมดแล้วว่าแห้งฮะ โอ้ เครื่องบินมันยิงไม่หยุดเลยอะออกไปยังไงเนี่ยถามจริงตอนเนี้ย เห็นของแต่ผมออกไปไม่ได้อะ ตายโอเค มันเก็บของผม โอ้โหก็จะตายแต่ละตัวไม่ใช่นะยิงไม่โดนอาจจะแพ้เหรอเนี่ยอะไรวะเร็วจัง เกมไวจังเลยโอเค เอาให้ตายครับสวยอยู่ movement ก็ลำบากนิดนึงแต่ถามว่าเล่นได้ไหมก็เล่นได้อยู่
UAV recon ready for deployment.
โอ้โหได้ตัวหนึ่ง หมดยังแพ้ยังแพ้แล้วปะ 7,500 ปะ ดูจากสกอร์ซ้ายล่างนะฮะ โอ้ my god ตายเอาไม่ตายเหรอเฮ้ยถามจริง เอา นี่แทง <laughs> กระสุนหมด โอ้กำลังมันเลย
Battle is lost, but the war has just begun.
โอเคอยู่นะโอเคอยู่นะต่อ <laughs> ปลดล็อกอันใหม่แล้วแต่ว่า ก็ปืนยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะโอเค
Team deathmatch.
อันเดิมแหละ ว้าว team deathmatch
Take no prisoners, comrades.
คือ ด่านหลายๆด่านเนี่ยเราจะคุ้นหูคุ้นตากันพอสมควรนะเราก็จะเคยเห็นด่านพวกเนี้ย ในเกมต่างๆเยอะนะ เข้าไปหนึ่งลูก ไม่ตายด้วย เรียกว่าเป็นตำนานจนแบบ หลายๆเกมก็เอามาทำเยอะนะครับเอามาทำเป็นด่านในเกมนะครับหลายเกมเหมือนกัน แม้แต่ Call of Duty นะครับพวกโมบายอะไรพวกนี้ก็เอามาทำหมดโอ้ยไม่ได้ยิงเลยตอนนี้ประตูยิงมาเหรอ โอ้โหมองยากจัดๆมีอีกปะ กระสุนหมดกระสุนหมดพอดีด้วยนะ ตายโอเค payback อึ๊บ จรวดใครมาเอ้ยเครื่องบินใครมาแล้วเนี่ย เพื่อนยิงศัตรูยิงได้ปะสวย ตายโอเค ผมว่าเล็งอย่างนี้ง่ายกว่าเยอะเลยฮะเล็งศูนย์เนี่ยเพราะว่าเกมนี้ผมว่าเน้นเล็งศูนย์มากกว่า ตายไปดิเพื่อนมา UAV ออนไลน์ศัตรู โอ้โห <laughs> ยิงกันตายโคตรไวอะเกมนี้ ยังไวเหมือนเดิมนะการต่อสู้ในเกมนี้ยังไวแบบ ไวจะจัดเหมือนเดิมข้างหน้ามี2ตัวเลยฮะ ไม่โดนเลย <laughs> ยิงยากจัดๆเลยแต่ movement มันก็ยังแบบ ที่ผมบอกอ่ะมันไม่ได้แบบ ไม่ได้ลื่นไหลนะครับไม่ได้ลื่นไหลเหมือนภาคในยุคนี้นะก็ต้องเข้าใจตรงนี้ครับ เก็บปืนมาที่เพื่อนโอเค reload อึ๊บ คือเกมมันไม่ได้ลื่นไหลแล้วอะนะ ต้องเข้าใจตรงนี้นะ โอ้โหหมดพอดี reload จึ๊บจึ๊บโอเค คือ movement การเคลื่อนที่การกระโดดการอะไรเงี้ยเนี่ยมันไม่มีนะมันไม่ได้ลื่นไหลแบบสมัยนี้หรือว่าเกมสมัยนี้ลื่นไหลเกินไปก็ไม่รู้อะ <laughs> ด่านเกมนี้ก็เรียกว่าเรียบง่ายนะเล่นแล้วแบบแป๊บเดียวก็จำได้แล้วตรงไหนไปตรงไหนนะครับ แล้วตูอยู่ไหนครับเนี่ยโอ้จริงจังปะเนี่ยมาตายสองไปดิครับได้อยู่ double kill กดไปโดนด้วยโอ้ข้างหลังอีกแล้ว คือเกมนี้เป็นเกมที่แบบว่าถ้าเราโดนข้างหลังอะครับยังไงคุณก็สู้ไม่ได้จริงๆนะ ยอมรับเลยคือคุณยังไงคุณก็แพ้ครับจริงๆ reload บอกว่าอยู่ขวากันดิ ระเบิดอุ้ย โอ้โหข้างหน้าข้างหลัง ดูขึ้นบนได้ด้วยเนาะ โอ้โหลำบากจัดเราเล่นอาชีพอื่นบ้างไหม sniper โอ้โห ถามจริง ผมถามคุณจริงๆเลยนะ ว่าผมจะเอาอะไรไปยิงมันครับ อ้าว หยิบมาชนะเฉยดี ด่านเยอะจังเลยนี่ผมยังไม่ปลดเนาะ <laughs> เอาลูกซองมายิงก็ไหมตอนนี้เราเวล4แล้วฮะไอ้ไวอยู่นะ ลูกซองไหนลูกซองไหนลูกซองโอ้โหเปลี่ยนปืนที่โคตรนาน โอ้โหไม่ได้ <laughs> หาคนบ่เจอ ตายโอเค ได้อยู่ reload long shot ก็มาคือยิงกันตายไวนะผมว่า <laughs> คือถ้าเทียบกันอะพอมาเล่นดูอะผมก็รู้สึกว่า Call of Duty ในสมัยเนี้ยยิงกันตายช้าไปเลย <laughs> ภาคนี้ยิงไวมากโอเค UAV ออนไลน์ฮะสแกน มุมนี้ยิงได้อยู่นะผมว่า เล็งดีๆ ไม่ไหวแล้วเว้ยลุยดีกว่าเพื่อนไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วนี่ปาไป ปาไป โดนไหมโดนอยู่ reload เอ้า เดี๋ยวขอให้ปลดเลเวลปลดปืนก่อนนะ <laughs> ปลดเลเวลให้ปลดปืนก่อนนะไม่งั้นเล่นลำบาก ก็เป็นหนึ่งเกมที่ต้องแบบต้องเก็บเลเวลซะหน่อยนะ ตาย2ครับ reload ระเบิดนะเพื่อน ไม่โดน เกมนี้ก็เป็นหนึ่งเกมที่ต้องอะไรนะ ต้องเก็บ kill streak นะต้องฆ่าให้ได้เยอะๆนะครับห้ามตายถ้าตายก็คือที่สะสมมาหายหมดนะครับ ก็เป็นหนึ่งภาคที่ผมไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่นะครับก็เพราะแบบนี้แหละนะ ตายฮะชุดเดียวตาย ไม่ยากไม่ยากชุดเดียวตายนี่ไม่ยาก อ่ะยิงไปหนึ่งทีไม่โดน มีตัวอยู่อ่ะเอาไปหนึ่งลูกโดนอยู่ assist ทั้งนั้น โอ๊ย เอาไปเลยเพื่อนให้ อีกหนึ่งลูกนะ ให้นะ สวยอยู่สวยอยู่ เก็บปืนคนอื่นมาดีที่สุดตอนนี้ เปล่าหรอกมันรัว <laughs> ไม่ได้อะไรนะมันรัว มีตัวอยู่อ้าวระเบิดเพื่อนโดนแล้วโอ้ อ้าว ไม่ได้ยิงใครเลยอ่ะ อ้าวพอโดดมาปุ๊บเจอคนดี timing ดีจริงๆเกมนี้ ประตูเหรอ โอเคอ้าวชนะแล้วเอา เลยว่าไม่ได้ยิงเจ้าคีมีคนนะ <laughs> 8 คนโคตรน้อย ได้ปืนกลกันเถอะเดี๋ยวเจอกัน เปลี่ยนปืนเล่นบ้าง
Show no mercy.
Show no mercy คือจริงๆถ้าจะเล่นจริงๆนะผมต้องนั่งเก็บเลเวลเยอะครับ <laughs> เพราะไม่งั้นสู้ไม่ไหวจริงๆเพราะว่านะด้วยความที่ <laughs> ต้องเข้าใจนะครับว่าเกมมันต้องใช้เวลาในการฟาร์มเลเวลนะครับ ผมยิงอะไรเนี่ย ปืนมันดีดนะปืนมันดีดซ้ายดีดขวามากครับมันไม่ได้ดีดขึ้นอย่างเดียวไง อุ้ย ก็ว่า กดไปก่อนโอ้โดนฮะ headshot ได้ยังไงครับเนี่ย <laughs> หนึ่งเกมที่ผมว่ามันก็งงๆดีนะบทมันจะโดนมันก็โดนมันเอง เฮ้ยเก็บปืนคนอื่นที่คุ้นเคยมาหน่อย เอ้ยปืนอย่างนี้ดิว่าค่อยเล่นได้หน่อย ตายครับอุ้ยเพื่อนเราเอง อุ้ยสไนอยู่ข้างบนฮะเห็นเคมอด้วย โอเคมีตัวอยู่ข้างบนมีตัวอยู่ข้างบนอย่า อ่าฮะ นี่ฟันหน้าไปเลยเฮ้ยอาคิโบอาคิโบ ขอหน่อยเพื่อน <laughs> ขอหน่อยดิขอหน่อยดิ เล่นนี่ไหม ภาคนี้เล่นได้ไหม โอ้โหภาคนี้น่ากลัวกว่าภาคนู้นนี่ฮะ โอ้โห โอ้โหน่ากลัวจัด <laughs> มีตูอยู่ข้างหน้าเข้าไปก่อนหนึ่งลูก อัพรัวๆไปดิโอ้ยศัตรู กดค้างไปครับกดค้างไปก่อนเอากดค้างไปไม่โดนตรงนี้เลย
Care package ready for delivery.
เรามี care package เรียกลงมา โอเคครับ
UAV recon ready for deployment.
มันมีตัวเหรอ ใช่มันมีตัวฮะ ผมเรียก care package มาก่อน เฮ้ยอย่ามาเก็บของผมมาเก็บผมมา โดนไอ้นี่เลยได้อีกเยี่ยม กดค้างไปเลยเดี๋ยวมันกระโดดมันเองแหละอะไรกดค้างไปเยี่ยมฮะ ดีว่ะผมว่าเล่นอย่างเงี้ยแหละง่ายดีนะ <laughs> ยิงรัวไปก่อนกดค้างไปครับ โอ้โหเพื่อนโดน หมดจะโดนมันก็โดนมันเองอะนะครับโอเค
Show us what you wanted.
UAVR กันจะกด UAV เลย
Care package waiting for your mark. Repeat.
เรียกของเรียกของ care package ใครวะของศัตรูเหรอ โอ้ sentry gun ว่ะ ได้ปะ เยี่ยมครับ วางเลยครับสวัสดีครับ อ่ะ แล้วมันเก็บของมารับแล้วด้วย
Standing by.
ตายละวาอ๋อแลกกันนะ กดค้างไปเยี่ยม ขอแค่เล็งก่อนอะจริง ตู้อยู่ข้างบนเหรอ ยิงลำบากจัดโอ้ข้างบนยิงมาใช่ไหมเอาข้างล่างเหรอโอ้อะไรวะ
UAV
นึกว่าข้างบนยิงมา กดค้างไปครับโอ้โหโอ้โห3 คิวรัวๆพ่อสุเท่ UAV เป็นหนึ่งเกมที่ยิงกันไวจริงนะ F 2000 เอามาดิลองหน่อยดิเพื่อน มาเลยเพื่อน กดค้างไปครับ โผล่มา กดไปก่อนนะโดนไม่โดนลูกกดไปก่อนแล้วก็ผมก็โดนสวนตาย
UAV recon standing by.
UAV เพียบเลยตอนนี้ <laughs> ได้แต่ UAV เนี่ย UAV ออนไลน์เราจะแพ้อีกแล้วเหรอโอ้แพ้อีกแล้วเลยวะอุตส่าห์ยิงไปตั้งเยอะ <laughs> โอ้มันได้เฮลิคอปเตอร์อ่ะยิงฟรีเลยจริง <laughs> โอ้มี16 kill นะทุกคนดูเรืออยู่นะอีกสักรอบไหมอีกสักรอบหนึ่ง ยังไม่ปลดอีกเหรอครับเนี่ย เรายังทำอะไรไม่ได้เนาะก็ต้องเล่นไปก่อน เล่นอันนี้แหละกระบอกนี้แหละมันสุดละเอามันยิงรัว
Team Deathmatch. Take no prisoners, comrades.
Let's go แต่คนเล่นก็ยังเยอะจริงๆนะมีมาเรื่อยๆครับเพราะว่าตอนที่ผมเล่นเนี่ยคือเกมลดราคาด้วยไง โอ้ได้ตัวหนึ่งก็ยังดีฮะ <laughs> กำลังหาว่าศัตรูอยู่ไหนหมด <laughs> เอากลายเป็นเกมซ่อนแอบมาตอนนี้หาคนก็ไม่เจอ โอ้ ข้างบน คว่ำไปแล้วหนึ่งลูก คว่ำไปแล้วครับโดนไหมโดนครับ โอเค ต้องอัพอะไรอีกแล้วเนี่ย อึ๊บ โอเค
Heads up, enemy UAV spotted.
เอาปืนหน่อยดิเพื่อนยืมปืนหน่อยเอ๊ะ เสียงตู้ยิงมาใช่ปะ อ๊อบ เขารู้เหรอผมอยู่ตรงนี้โอ้โห แต่ถ้าเล่นไม่ได้ก็กดค้างมาเลยครับคิดอะไรเยอะแยะ โดนโอเคสวย ขึ้นบนปืนพกแล้วกัน โอเคมา มีคนเปล่าครับ เฮ้ย พกคู่อีกแล้ว เนี่ยมันต้องปลดพวกเนี้ยยิงแล้วจะมันฮะ มันคือยิงกันมันนะ โอเคเพื่อนโทษทียิงไม่โดน
Friendly
มา หาผมป่าวะ เออมาหาผมจริงด้วยฮะ เห็นแล้วผมโยนนี่มาทำไมเนี่ยโอ้ เพื่อนอย่าบังเพื่อนอย่าบังมองไม่เห็น โอเคกว่าจะยิงโดน
Care package.
กั้นหายใจต้องนาน โอ้ ผมเห็นละ UAV อีกแล้วเหรอโอเค
UAV recon standing by. Repeat, UAV recon.
สลับฝั่ง ละ มีตัวขึ้นมา ตาย reload
Care package on the way.
A12 เหรอ
UAV online.
มันปืนเทพนี่นะ
UAV online.
ปืนเทพนี่นะ reload โอเคขึ้นบนก่อน เอาปืนเรามามันไม่ทัน spot แล้วมัน spot เราแล้ว อ้าวไม่โดนอีก ตายโอเคหินผมมาก่อน ระยะนี้โอเค reload พอถ้าพลาดแล้วจะพลาดเลยนะเล่น snipe อ้าวตายอีก เยี่ยม อ่ะ <laughs> โดดมาเจอกันอีก
Package on the
เนี่ยข้างล่างเนี่ยยิงเพื่อนเราฟรีอยู่เนี่ย สวัสดีเพื่อนอุ้ยโดดลงมา ตายโอเค ฮึบ ขึ้นมา เออโดนหัวได้ยังไงโดนหัวได้ยังไง มีเปล่า เล็งรอไม่มี เห็นละ โอ้ จะชนะแล้วว่ะทุกคนไม่น่าเชื่อ <laughs> เล่น snipe จะชนะเลย Q12 นะฮะทีมดี นะครับอีกแค่3ตัว เรียบร้อย เยี่ยมครับ
Victory. Good work, comrades.
โอ้โห victory ที่ได้แต้มเยอะเลย อ่ะประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับ Modern Warfare 2 นะก็ลองกลับมาเล่นดูมันก็ สนุกนะฮะผมว่าภาค3ว่าถ้าปรับมันไม่ค่อยดีแหละเลยก็เล่นงงๆนะครับแต่ก็ต้องนั่งฟาร์มอีกเยอะก็เป็นหนึ่งภาคที่สนุกดีแล้วก็คนยังเล่นเยอะกว่าภาค3แน่นอนนะครับโอเควันนี้มานี้แล้วกันเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์ครับสนุกดีครับ <laughs> สวัสดีครับ